ก่อนทุกคนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ
สวัสดีชาวกางเอามันทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์กันที่ The Camping ริมน้ำนครนายกค่ะ
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันอ่ะสำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ต้องอธิบายก่อนว่าหลังจากที่เข้ามาตรงช่วงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะขอบขอบรั้วตรงนี้เนาะ จะเป็นของ The Camping ค่ะ ห้องน้ำของโซน E นะคะ จะมีหนึ่งจุด เป็นห้อง ผู้หญิงหนึ่งห้อง แล้วก็ผู้ชายหนึ่งห้องนะคะ ก่อนไปถึงห้องน้ำเนี่ยด้านซ้ายมือจะเป็นอ่างล้างจานค่ะ อ่างล้างจานมีสองจุดนะคะ หนึ่ง สอง <laughs> มีสองอ่างนะคะ แล้วก็จุดทิ้งขยะตรงนู้นนะคะ อ่า เราไปดูภายในห้องน้ำกันนะ หน้าห้องน้ำก่อนค่ะ จะมีกระจกเนาะ แล้วก็อ่างล้างหน้า นะคะ สวิตช์ไฟ ภายในห้องน้ำนะคะทุกคน ภายในห้องน้ำค่ะ เราจะเจอเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ฝักบัว โถเป็นแบบชักโครกนะคะ แล้วก็ราวแผ่นแขวนผ้าเนาะ ห้องน้ำเนี่ย ขนาดจะไม่กว้างมากนะคะ จะประมาณ สามแผ่นกระเบื้องอะทุกคน ก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ประมาณนั้น ด้านบนมีไฟเนาะ อ่า ในห้องน้ำหญิง ส่วนห้องน้ำชายนะคะ ห้องน้ำชายเหมือนกันเลยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว สายชำระชักโครกนะคะ ที่แขวนผ้าเนาะ ประมาณนี้ ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ห้องน้ำตรงโซน E ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ ตรงโซน A B C กันค่ะ ตรงบริเวณนั้นจะเป็นทางเข้านะคะ จะเป็นสะพาน สะพานปูนเนาะ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็นทางแยก ทางแยกตรงนั้นคือไปโซน E ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือคือไปโซน A B C นะคะ A B C D อ่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูป จุดเช็คอิน แล้วก็ร้านค้านะคะทุกคน
บริเวณนี้จะเป็นโซน A B C D นะคะ ต่อไปเราไปดูห้องน้ำของโซนนี้กันค่ะ ห้องน้ำจะมีทั้งหมด แปด ห้องค่ะ แบ่งเป็นผู้ชายด้านหลัง สี่ ห้อง แล้วก็ผู้หญิงจะอยู่ด้านหน้า สี่ ห้องนะคะ มีอ่างล้างหน้าล้างมือ พร้อมด้วยกระจกเนี่ย ฝั่งซ้ายมีทั้งหมด สาม อ่างค่ะ ต่อมานะคะ มาดูห้องน้ำชายกันก่อน จะอยู่ทางด้านหลัง นะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้อง ภายในเนี่ยเหมือนบริเวณโซน E เลย ก็คือจะมี มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีส้วมแบบชักโครก มีราวแขวนผ้านะคะ มีสายชำระ อยู่ภายในห้องเดียวเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะ กว้างประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าๆ หรือ สาม แผ่นกระเบื้องเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าทางฝั่งขวาค่ะ มี สาม อ่างนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง มีเหมือนกันเลยค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น ส้วมแบบชักโครก สายชำระ ราวแขวนผ้านะคะทุกคน สะอาดสะอ้านแล้วก็ครบครันมากเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะลองชมบรรยากาศลาน A B C D กันอีกสักรอบนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยลานเนี้ยหญ้าโอเคอยู่เลยนะทุกคน หญ้าค่อนข้างนุ่ม แล้วก็เป็นลานที่แบบกว้างขวางมากเลยค่ะ ยังไงก็เลือกจับจองพื้นที่ดูนะคะ ถ้าสนใจจะมากางตรงลาน A B C D ตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูอ่างล้างจานนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังลานเลย จะมีตรงนู้นหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึง อีกหนึ่งจุดก็จะมีสองอ่างนะคะ มีถังขยะด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะคะ มีของขายเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ดูนะคะ คือมีของที่แบบครบครันเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มีทั้งเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็ที่นี่ก็ยังสั่งหมูกระทะได้ด้วยนะทุกคน ชุดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเหล้าปั่น มีเครื่องดื่มค่ะ ลองสั่งดูนะคะ ร้านค้าก็จะปิดประมาณสี่ทุ่มนะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินค่ะ เก๋ๆนะ backdrop อะไรอย่างนี้ นั่งปิกนิกนะทุกคนเรากลับมาที่เต็นท์แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณโซน E นะคะ จุดที่เรากางเต็นท์อยู่ริมน้ำเลย รับลมดีมากๆทุกคน เดี๋ยวลงไปดูน้ำข้างล่างกันก่อนนะคะ
วันนี้เราทำเป็นชาบูหม่าล่านะคะ ชานะ <laughs> ความชามีอยู่จริง เห็นไหมเนาะ หมูชิ้นเน้นๆนะคะ อันนี้เราเตรียมมาเองนะคะทุกคน ว่าถ้าเป็นที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหมูกระทะให้สั่งเป็นชุดๆ อันนี้เราเน้นอยากได้หม่าล่า เป็นน้ำซุปหม่าล่าแซ่บมาก กินกับหมูสไลด์ มีมื้อเย็นเราก็จะง่ายๆ <laughs> เรียกว่าง่ายไหม ง่าย อากาศช่วงหัวค่ำก็ เหมือนจะร้อนๆหน่อย ตอนแรกเหมือนจะเย็น แต่ว่าตอนนี้เหมือนหนูเรากินชาบูด้วยมันก็เลยดูร้อนๆ มียุงนะ หัวค่ำมียุงแล้วก็ตอนเย็นมีแมงวันด้วยเนาะ แมงวันตัวใหญ่ด้วยนะทุกคน ถ้าแนะนำก็คือรอให้แมงวันนอนก่อนแล้วก็ ค่อยกิน <laughs> เพราะว่าถ้ามีขนาดผักมันยังตอมอ่ะ ที่ดูดิ แมงวันหัวเขียวอ่ะ ตัวใหญ่ ที่มันเงาๆอ่ะ อืม ไม่ใช่แมงวันตัวเล็กด้วยนะคะ แล้วก็ยุง ที่นี่มียุงนะ อืม เตรียมยาอะไรกันยุงไหมพร้อม แต่ว่าถ้าไม่เตรียมมาที่นี่ก็มีขายค่ะ มีขายหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวผมขึ้นรายการไว้ให้ ร้านค้าเขาปิดสี่ทุ่มนะคะ วันนี้ชาบูเราเนี่ยประกอบไปด้วยมีหมู สไลด์สองแพ็คนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็เป็นสองร้อยหกสิบ แล้วก็ชุดผักอีกหกสิบเก้าบาท ซื้อจากโลตัสข้างหน้าซอยนี่เองนะคะ แล้วก็น้ำซุป น้ำ น้ำซอสหม่าล่าเนาะ ถุงละสามสิบบาท ใส่หมดไปกี่ถุง ถุงเดียว ถุงเดียวก็คือสามสิบบาท สองร้อยหกสิบ บวกกับเจ็ดสิบ ก็เป็นสามร้อยสามสิบ แล้วก็บวก น้ำ ตัวซอสอีกสามสิบ เป็นสามร้อยหกสิบบาท ครบยัง ครบแล้วเนาะ อืม อ๋อ แล้วเรามีลูกเป็นเกี๊ยวปลาด้วย เป็นท็อปปิ้งเสริมค่ะ เป็นตัวเกี๊ยวปลา อันนี้น่าจะ เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ แต่ว่ามันเยอะมากอะ ร่วมน่าจะร่วมโลครึ่งโลได้ ก็เบ็ดเสร็จประมาณ
สี่ร้อย
สี่ร้อยสามสิบ บาท ตรงนี้เราไม่ได้รวมน้ำจิ้มเนาะ เพราะน้ำจิ้มเรามีอยู่แล้วที่บ้านค่ะ สองคน ตกคนละสองร้อยเนี่ยหน่อย คุ้มมากทุกคน แบบอิ่มแบบจุกๆแน่นอน อันนี้คือแบบหมูสไลด์สองแพ็คคือ แพ็คละ เจ็ดขีดเนาะอันนี้ แพ็คละเจ็ดขีดนะ อันนี้คือซื้อที่ตลาดมานะคะ อืม ประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากจะแบบไป camping แล้วอยากทำชาบูกินก็ลองใช้สูตรนี้ดูได้เลย สองแพ็คนี่ก็ไม่แน่ ไม่แน่หมด <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากทำชาบูกินก็ลองดูได้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบความเป็นหม่าล่าก็ลองใส่เป็นคนอร์หรือว่าตัว น้ำซุป แบบอื่นก็ได้ ก็จะเป็นชาบูง่ายๆเนาะทุกคน เอาจริงๆถ้าเพิ่มน้ำจิ้มมาก็คงประมาณสักอีกสักร้อยหนึ่งก็ตกคนละสองร้อยห้าสิบก็คือโอเค ลองไปทำกันดูนะคะ ใครที่สนใจอยากกินชาบูตอนออกแคมป์เนาะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน บรรยากาศโซน E ในตอนเช้าแดดจะค่อนข้างแรงนะ เราก็เลยรีบเก็บเต็นท์กันก่อน ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของลานกางเต็นท์เราจะขึ้นให้ที่ท้ายคลิปนะคะ กางเอามัน อี พี นี้คงต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมที่จะกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องขอบเต็นท์เรานะคะ บ๊ายบายค่ะ